อริญ อริญจ๋า ลูกจ๋าอริญจ๋า อริญ หนูตื่นมาตอนนี้ทำไม ฮัลโหล เนี่ยดูชี้ดูทำดูเขาทำ หนูตื่นมาทำไมตี5:30เราตื่นมาทำไม อริญ อริญเอ้ย จะกินนมเหรอลูก หืม หิวนมเหรอคะ?